สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์พวกเรากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่เป็นคำถามหนึ่งที่ได้มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเนี่ยถามผมมาอีกแล้วนะครับผมว่าเขาเนี่ยนะครับได้ไปเห็นแผนที่ของรัสเซียแล้วก็เห็นนะเออรัสเซียเนี่ยมันมีพื้นที่ที่กว้างใหญ่ไพศาลแต่ว่านะครับสิ่งที่มันทำให้เขาแปลกใจเนี่ยมันคือมันมีนะครับผมพื้นที่ติ่งหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นดินแดนของสหพันธรัฐรัสเซียที่อยู่ใจกลางของยุโรปเลยนะครับผมไม่ติดกับตัวแผ่นดินใหญ่เป็นพื้นที่เล็กๆนะครับผมที่ถูกห้อมล้อมด้วยประเทศโปแลนด์และลิทัวเนียเป็นประเทศที่มีลักษณะแบบ enclave หรือว่าเป็นไข่แดงนะครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันมีชื่อว่าแคว้นคาลินินกราดนั่นเองนะครับผมคำถามก็คือนะครับผมทำไมรัสเซียเนี่ยถึงมีพื้นที่ตรงนี้และเจ้าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันสำคัญยังไงนะครับผมทำไมรัสเซียเนี่ยถึงมาจับจองจนกลายมาเป็นเมืองเมืองหนึ่งของรัสเซียที่อยู่ใจกลางของประเทศยุโรปที่เป็นสมาชิกนาโต้ด้วยเรื่องราวของมันจะเป็นยังไงเนี่ยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเริ่มรับฟังกันได้เลยครับท่านผู้ชมเราต้องมาที่คำถามแรกกันก่อนนะครับว่ารัสเซียเนี่ยมีพื้นที่ตรงนี้ได้ยังไงนะครับเรื่องราวของเราเนี่ยต้องเล่าย้อนกลับไปนะครับผมตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่สองนะครับผมหรือก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งด้วยซ้ำพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่าทั้งแถบเลยเนี่ยมันเป็นพื้นที่ของจักรวรรดิเยอรมันมาก่อนโดยที่ชื่อเดิมของเมืองตรงนั้นเนี่ยก่อนที่มันจะกลายมาเป็นคาลินินกราดเนี่ยมันมีชื่อว่าโคนิชแบกนะครับผมซึ่งมันเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรปรัสเซียมาก่อนซึ่งภายหลังเนี่ยก็กลายมาเป็นจักรวรรดิเยอรมันแล้วก็ได้มีการเนี่ยย้ายเมืองหลวงไปที่เบอร์ลินแล้วก็ย้ายกลับมาที่นี่อีกทีแล้วก็ย้ายกลับไปที่เบอร์ลินอีกทีนะครับผมคือสลับไปมาระหว่างสองเมืองนี้หลายรอบเลยเมืองคอนิชแบกเนี่ยนะครับผมจึงมีความสำคัญทางด้านของวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของจักรวรรดิเยอรมนีเนี่ยเป็นอย่างมากจนเมื่อจบสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะครับผมจักรวรรดิเยอรมันเนี่ยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้นะครับผมทำให้ต้องเสียดินแดนบางส่วนคืนให้กับหลายประเทศหนึ่งในนั้นเนี่ยนะครับผมมันคือดินแดนที่เสียคืนให้กับโปแลนด์ไปนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดเราดูแผนที่เนี่ยนะครับผมมันจะทำให้พื้นที่ของโคนิชแบกเนี่ยมันกลายมาเป็นพื้นที่ enclave นะครับผมหรือเป็นพื้นที่ไข่แดงคือเรียกได้ว่าถูกห้อมล้อมแล้วนะครับผมโดยประเทศอื่นๆไม่ติดกับตัวแผ่นดินของเยอรมนีหลักแล้วและพอหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมเยอรมนีเนี่ยก็ได้ทำการรุกรานประเทศโปแลนด์ทำให้เกิดเป็นสงครามโลกครั้งที่สองก็ได้นะครับผมยึดดินแดนต่างๆเหล่านั้นเนี่ยคืนมาแล้วก็ทำให้พื้นที่โคนิชแบกเนี่ยเชื่อมต่อกับแผ่นดินเยอรมนีอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เรียกได้ว่าทางเยอรมนีเนี่ยนะครับผมก็แผ่ขยายอาณาเขตไปได้กว้างใหญ่ไพศาลเลยใช่ไหมฝั่งตะวันตกก็สามารถพิชิตฝรั่งเศสไปได้ฝั่งตะวันออกเนี่ยนะครับผมก็เกือบจะถึงมอสโกอยู่แล้วแต่พอช่วงปลายของสงครามเนี่ยผลของสงครามเนี่ยนะครับผมมันกลับกลายเป็นว่าฝั่งเยอรมนีเนี่ยเป็นฝ่ายเสียเปรียบและก็ค่อยๆเสียดินแดนมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆพื้นที่โคนิชแบกเนี่ยนะครับผมก็ถูกกองทัพแดงของโซเวียตเนี่ยนะครับผมบุกเข้ามาแล้วก็ยึดพื้นที่ตรงนั้นเป็นเวลาหลายเดือนนะครับผมก่อนจะจบสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งในตอนนั้นเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าพลเมืองชาวเยอรมนีหลายคนเนี่ยได้ทำการนะครับผมอพยพทิ้งเมืองนั้นนะครับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็หนีเข้ามา ยังฝั่งของตะวันตกไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะพวกเขาเนี่ยกลัวทหารโซเวียตกันเป็นอย่างมากเลยทำให้ตอนจบสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยแทบจะปลอดชาวเยอรมนีเลยมีแต่คนรัสเซียนะครับผมที่ย้ายกันเข้ามาตั้งถิ่นฐานและพอจบสงครามแล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมามันคืออะไรกันล่ะครับมันคือการแบ่งเค้กของผู้ชนะสงครามนั่นเองนะครับพื้นที่ต่างๆเนี่ยก็ได้ถูกแบ่งจัดสรรมีรัฐใหม่เนี่ยก็เกิดขึ้นมามากมายบางรัฐก็หายไปพื้นที่ตรงนี้เป็นของประเทศนั้นพื้นที่อันนั้นกลับคืนประเทศนี้คือเรียกได้ว่านะครับผมมันเกิดขึ้นในสนธิสัญญาที่มีชื่อว่าสนธิสัญญาพอตสแดมและพื้นที่โคนิชแบกเนี่ยนะครับผมก็กลายมาเป็นพื้นที่ของสหภาพโซเวียตไปในสนธิสัญญานั้นเนี่ยแหละครับอันนี้เนี่ยนะครับผมคือเหตุผลทางประวัติศาสตร์ว่าเอ๊ะทำไมรัสเซียถึงมีพื้นที่ตรงนี้ได้เพราะว่าได้มาจากสงครามโลกครั้งที่สองและประเทศสัมพันธมิตรอื่นๆเนี่ยก็ยอมให้ไปนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะพวกเขาเห็นว่าหนึ่งเลยเนี่ยพวกรัสเซียเนี่ยยึดตรงนั้นเนี่ยนะครับผมก่อนสงครามจบเนี่ยมาเป็นเดือนๆแล้วแล้วตรงนั้นก็ไม่มีชาวเยอรมันเหลือแล้วมีแต่คนรัสเซียเต็มไปหมดแล้วเรียกได้ว่าตรงนั้นเนี่ยก็เป็นพื้นที่หนึ่งเนี่ยนะครับผมที่ได้รับความเสียหายจากสงครามเนี่ยไม่ต่างจากนะครับผมเมืองใหญ่ๆของเยอรมนีเมืองอื่นเลยการจะซ่อมแซมพื้นที่ส่วนนี้เนี่ยนะครับผมก็ต้องใช้เงินและงบประมาณเป็นจำนวนมหาศาลซึ่งในเมื่อรัสเซียมันขอมาแล้วเนี่ยแล้วตรงนั้นเนี่ยก็เต็มไปด้วยชาวรัสเซียอยู่แล้วด้วยเนี่ยก็เอาไปเหอะมึงเอาไปซ่อมเองของมึงเลยไปและบวกกับนะครับผมด้วยความที่ประเทศที่ห้อมล้อมมันเนี่ยอย่างโปแลนด์และลิทัวเนียเนี่ยพอจบสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยนะครับผมประเทศเหล่านี้เนี่ยก็เป็นประเทศที่ได้รับอิทธิพลของคอมมิวนิสต์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วฝั่งของโลกตะวันตกก็เลยคิดว่าเออเราเนี่ยก็ไม่ต้องไปเอาพื้นที่ตรงนั้นหรอกเพราะว่าไม่อยากจะทำให้โซเวียตเนี่ยขุ่นเคืองจิตใจนะครับผมโอ้โหมีดินแดนของพวกตะวันตกเนี่ยอยู่ใจกลางของ Eastern Bloc เลยซึ่งประเทศตรงนั้นเนี่ยก็เป็นคอมมิวนิสต์หมดแล้วก็เลยเนี่ยครับไม่มีการคัดค้านยอมให้โซเวียตเนี่ยได้พื้นที่ตรงนั้นไปและพวกเขาก็ได้ทำการเปลี่ยนชื่อนะครับผมจากโคนิชแบกที่เป็นเมืองหลวงเก่าแก่ของเยอรมนีเนี่ยกลายมาเป็นนะครับผมคาลินินกราดนั่นเองโอเคนะครับผมเหตุผลทางประวัติศาสตร์ไปแล้วเนาะทีนี้เนี่ยมาดูความสำคัญของเจ้าพื้นที่ตรงนี้กันบ้างดีกว่าว่าทำไมเนี่ยนะครับผมโซเวียตและรัสเซียเนี่ยถึงเห็นความสำคัญของพื้นที่ตรงนี้มันมีดียังไงบ้างนะครับเรามาเริ่มกันที่เหตุผลทางเศรษฐกิจกันก่อนดีกว่าเจ้าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่าในแง่เศรษฐกิจแล้วเนี่ยมันเป็นพื้นที่จุดหนึ่งที่ดีที่สุดในทะเลบอลติกเลยนะครับผมเพราะอะไรกันเพราะว่าในทะเลบอลติกเนี่ยนะครับผมพอเข้าฤดูหนาวปุ๊บเนี่ยท่าเรือใหญ่เนี่ยนะครับผมทุกท่าเรือเลยรอบทะเลบอลติกเนี่ยน้ำทะเลเนี่ยนะครับผมมันจะกลายเป็นน้ำแข็งและทำให้ท่าเรือเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับผมในฤดูหนาว ยกเว้นที่เดียวนะครับผมคือท่าเรือคาลินินกราดนี้เนี่ยแหละทำให้พอหน้าหนาวแล้วเนี่ยนะครับผมเรือสินค้าเรือพาณิชย์ต่างๆหรือรวมไปถึงนะครับผมเรือทางการทหารเนี่ยมันก็ยังนะครับผมสามารถใช้งานท่าเรือนี้ได้อยู่ก็เรียกได้ว่าจุดนี้เนี่ยนะครับผมเป็นจุดหลักๆเลยที่เป็นข้อได้เปรียบทางด้านเศรษฐกิจของพื้นที่ตรงนี้ที่จะมีความแตกต่างจากพื้นที่อื่นๆทีนี้เนี่ยเราก็มาถึงเรื่องของการทหารกันแล้วนะครับผมความมั่นคงว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันสำคัญยังไง เรียกได้ว่านะครับผมในตอนที่จบสงครามโลกครั้งที่สองตอนแบ่งเค้กกันเนี่ยตอนนั้นเนี่ยนะครับผม Intercontinental Ballistic Missile หรือว่าไอ้ missile ไอ ซี บี เอ็ม missile นิวเคลียร์ที่ยิงข้ามทวีปเนี่ยมันยังไม่ถูกคิดค้นออกมานะครับวิธีเดียวที่จะใช้งานอาวุธนิวเคลียร์ได้ในตอนนั้นเนี่ยมันคือการทิ้งระเบิดถูกไหมการมีฐานทหารฐานทัพอากาศที่อยู่ใจกลางยุโรปเนี่ยมันย่อมสร้างความได้เปรียบให้กับโซเวียตอยู่แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเป็นฐานทัพนะครับผมทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ให้กับทางฝั่งโซเวียตหรือว่าเป็นฐานทหารนะครับผมไว้เตรียมทหารไว้รุกรานยุโรปหากเกิดสงครามขึ้นถึงแม้ว่าจะมีเยอรมนีตะวันออกมีโปแลนด์ที่ตอนนั้นเนี่ยเป็นคอมมิวนิสต์บล็อกกันหมดนะครับผมเป็นพันธมิตรของโซเวียตกันหมดอยู่แล้วก็มีคาลินินกราดเนี่ยแหละครับผมที่เป็นพื้นที่ของโซเวียตเองเผื่อโปแลนด์หรือประเทศอื่นๆเนี่ยเปลี่ยนข้างไปเข้ากับโลกตะวันตกขึ้นมาก็ยังมีคาลินินกราดเนี่ยแหละครับผมที่เป็นเหมือนกับด่านหน้าของโซเวียตในภูมิภาคนั้นอันนี้เนี่ยก็เป็นตัวอย่างของความสำคัญนะครับผมที่โซเวียตเนี่ยมองเห็นนะครับผมในภูมิภาคนั้นในช่วงเวลาตอนนั้นแต่พอนะครับผมมันเนี่ยเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ขึ้นมาเป็นช่วงเวลาปัจจุบันศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยความสำคัญทางยุทธศาสตร์ของมันเนี่ยนะครับผมก็มีมากขึ้นมาหลายต่อหลายเท่าตัวเลยเพราะว่านะครับผมหลักๆเลยเนี่ยคือประเทศอย่างโปแลนด์และลิทัวเนียเนี่ยที่เคยเป็นอดีตโซเวียตบล็อกหรือว่า Eastern Bloc เนี่ยนะครับกลายมาเป็นนะครับผมหนึ่งในสมาชิกนาโต้หลังจากที่โซเวียตล่มสลายลงความสำคัญของพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยนะครับที่มีต่อรัสเซียเนี่ยจึงมีมากขึ้นเท่าทวีคูณเลยเป็นพื้นที่ที่พวกเขาเนี่ยนะครับผมสามารถโยกย้ายสภากำลังนะครับรวมไปถึงขีปนาวุธรูปแบบต่างๆเนี่ยเข้าออกได้ตามสบายโดยไม่ต้องทำการชี้แจงหรือแจ้งประชาคมโลกเลยเพราะตรงนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่ของเขามันไม่ใช่ประเทศ proxy มันไม่ใช่ประเทศที่อยู่ภายใต้อาณานิคมไม่ใช่ประเทศอิทธิพลซึ่งทางรัสเซียเนี่ยปัจจุบันก็ไม่ได้บอกนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยไอ้พื้นที่คาลินินกราดตรงนี้เนี่ยติดขีปนาวุธอะไรไว้หรือเปล่าแต่หลายคนเขาก็เชื่อนะครับผมว่ารัสเซียเนี่ยก็มีขีปนาวุธที่หันไปยังประเทศยุโรปหลายๆประเทศอยู่แล้วแหละเป็นขีปนาวุธวิสัยใกล้ที่ตั้งเอาไว้เผชิญหน้ากับขีปนาวุธที่หันเข้ามาในรัสเซียจากประเทศในกลุ่มสมาชิกนาโต้เนี่ยแหละที่นี่หลายคนก็อาจจะสงสัยกันได้นะครับผมว่าเอ๊ะระหว่างขีปนาวุธที่ถูกยิงจากคาลินินกราดหรือว่าขีปนาวุธที่ยิงจากแผ่นดินหลักรัสเซียเนี่ยมันมีความแตกต่างอะไรกันมากมายขนาดนั้นเหรอต้องบอกเลยนะครับผมว่าแตกต่างมากเพราะว่าเวลาที่ขีปนาวุธข้ามทวีปหรือขีปนาวุธอะไรก็ตามเนี่ยมันถูกยิงขึ้นฟ้าไปเนี่ยประเทศที่มีระบบสกัดจับขีปนาวุธพวกนี้เนี่ยมันก็จะรู้นะครับผมแล้วก็อาจจะมีอาวุธที่เอาไว้ใช้สกัดกั้นหรือเอาไว้ใช้โจมตีกลับอะไรแบบนี้เป็น counter measure นะครับซึ่งไอ้ระบบ counter measure พวกนี้เนี่ยมันมีระยะเวลาในการปฏิบัติการของมันนะครับผมอ่ะสมมุติว่าขีปนาวุธเนี่ยถูกยิงมานะครับผมจากตะวันออกไกลของรัสเซียเลยเนี่ยสมมุติว่าเป้าหมายเป็นเยอรมนีเนี่ยการเดินทางของจรวดเนี่ยนะครับผมมันก็ต้องใช้เวลามากกว่าการปล่อยจรวดที่คาลินินกราดอยู่แล้วถูกไหม ไอ้เวลาเหล่านั้นเนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นเวลาทองที่สามารถจะเอามาหาวิธีนะครับผมสกัดกั้นหรือทำลายขีปนาวุธที่กำลังเดินทางมาได้แต่ถ้าเกิดมันเป็นขีปนาวุธพิสัยใกล้และมีความรวดเร็วนะครับผมแบบขีปนาวุธใหม่ๆของรัสเซียเนี่ยมันจะมีเวลาเตรียมการที่น้อยมากๆเลยนะครับผมถ้าเกิดมาถูกยิงจากคาลินินกราดมายังเป้าหมายที่เป็นแบบสมมุติโปแลนด์หรือว่าเยอรมนีเบอร์ลินอะไรอย่างนี้เนี่ยการสกัดกั้นขีปนาวุธพวกนั้นเนี่ยก็จะยากขึ้นมาหลายเท่าเลยและอาจจะเป็นไปไม่ได้ด้วยและนี่ยังไม่รวมถึงนะครับผมการใช้ ground force เป็นฐานสำหรับทัพบกกองกำลังภาคพื้นในการรุกรานประเทศต่างๆในยุโรปเนี่ยนะครับผมมีคาลินินกราดไว้เป็นฐานทัพเนี่ยย่อมสร้างความได้เปรียบมากกว่าการรุกรานทางเดียวนะครับแต่ก็แน่นอนล่ะครับผมถ้าเกิดอยู่ดีๆเนี่ยโอ้โหรัสเซียทำการย้ายทหารหลักแสนไปยังพื้นที่คาลินินกราดเนี่ยประเทศนาโต้ก็ต้องไหวตัวกันทันอยู่แล้วแล้วก็เตรียมตัวรับมือการรุกรานของรัสเซียนะครับผมก็จะเป็นความตึงเครียดที่โอ้โหเรียกได้ว่ายกระดับการรุกรานยูเครนไปเลยนะยูเครนว่าหนักแล้วใช่ไหมทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดเขาต้องการที่จะรุกรานโปแลนด์หรือว่าประเทศอื่นๆที่เป็นสมาชิกนาโต้ขึ้นมาเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าหนาวเลยนะครับโลกเนี่ยจะเข้าใกล้สู่สงครามโลกอย่างจริงๆนะจริงๆแน่ๆเลยแหละก็ต้องภาวนากันนะครับผมไม่ให้เราได้เห็นข่าวว่าเอ้ยรัสเซียทำการเคลื่อนทัพนะครับผมไปยังคาลินินกราดถ้าเกิดเห็นข่าวนี้มาเนี่ยนะครับผมก็ภาวนากันไว้เลยนะครับว่าอย่าให้เกิดเหตุการณ์ที่มันมากไปกว่านี้เลยวันนี้ก็ต้องขอฝากไว้เป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมหากข้อมูลผิดพลาดไปตรงไหนหรือขาดตกบกพร่องยังไงเนี่ยต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับทางผมเนี่ยต้องการจะสรุปไม่สั้นๆแบบได้ใจความนะเออสิบนาทีรู้เรื่องอะไรแบบนี้แต่ยังไงก็ยังสามารถติชมกันได้เหมือนเดิมเลยนะครับผมวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แหละครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยครับ